สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟนะครับเช้านี้ เราตื่นกันมาที่ มองเห็นไหม หนาวมากเรายังอยู่ที่ ศูนย์สังคมพัฒนา พัฒนาสังคมที่ สี่สิบสาม นะครับที่ โอ้บ้านเหาะ แม่เสลียงกันอยู่นะครับเราออกค่ายพสววันนี้เป็นวันที่สาม นะครับ ไปโรงเรียนแม่ลิศนะครับก็เหมือนเดิมครับหัวกลมอยู่แผนกเสบียงเป็นวันที่สามแล้วนะครับเดี๋ยว ขบวนใหญ่เนี่ยพาหมอทันตกรรมขึ้นไปทำฟัน ที่โรงโรงเรียนแม่ลิศแล้ว ส่วนหัวกลม ก็เดี๋ยวรอไปกับรถอาหารนะครับ โอเคเมื่อคืนอุณหภูมิหนาวมากนะครับอยู่ที่ประมาณสักเก้าองศา โอ้โหเช้ามานี่ตอนนี้นี่จะแปดโมงแล้วครับ ยังอยู่ที่ประมาณ เก้าองศาอยู่เลย ควันออกปากเลยโอเค มาดริปกาแฟกันดีกว่าครับเช้านี้ผมจะใช้กาแฟของห้วยโทนนะครับเป็นกาแฟ รางวัลที่สามของปี สองพันยี่สิบสอง กันโอเคเดี๋ยวเราจะบดกาแฟเสิร์ฟกันผมต้มน้ำและน่าจะนานกว่าน้ำจะเดือดเลยต้องต้มไว้ก่อนโอเคครับเดี๋ยวสักครู่เราไปบดกาแฟกันครับ โอเคเราจะ สองกษัตริย์กันนะครับ ใส่ ชะมดลงไป แล้วก็ใส่ห้วยโทนด้วย วันนี้เป็น มิกซ์นะครับ บดกาแฟกันครับสักครู่นึง โอเค ได้กาแฟแล้วนะครับ โอเค ใส่น้ำร้อนนะครับ ดริปกาแฟได้เลยครับ สามสิบวิครับ โอเคผ่านไปสามสิบวินะครับก็น้ำหนึ่งได้เลย โอเคครับรอกาแฟลงหมดทานกาแฟกัน เอน้ำสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟชงกาแฟนอกสถานที่ณ ศูนย์พัฒนาสังคมที่ สี่สิบสาม แม่เหาะ แม่เสลียง พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับว่าหัวกลมจะชงกาแฟอยู่ที่ไหน เก๊กนะครับสวัสดีครับ ได้เวลาชิมกาแฟกันครับหัวกลมชิมกาแฟครับ อากาศหนาวมากเก้าองศาครับตอนนี้ ชิมเลยครับ เช้านี้เป็นกาแฟสองกษัตริย์ครับผมเอาขี้ชะมดผสมกับกล้วยโทนโอ้รสชาติออกมาหวานมัน ยามเช้า สุดยอดครับ หัวกลมชิมกาแฟครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เก่งนะครับ